จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วพวกคณะเดินทางกลับมายังพิพิธภัณฑ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้มันเป็นยามวิกาลทุกคนที่เข้ามาภายในอาคารจัดแสดงกลับกลายเป็นว่าถูกโยกย้ายไปอีกสถานที่ที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่สู้รบสมรภูมิในสมัยโบราณพบได้เจอกับเด็กคนหนึ่งเขาได้เข้าไปช่วยแต่กลับว่าได้ฝักดาบมาแทนพวกเขาได้หารือในสิ่งที่ไปพบเจอมาสอนหญิงสาวเธอเหมือนจะรู้จากคำที่เธอพูดเปรยก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนงุนงงหลังจากที่หญิงสาวนามว่าสอนได้พูดเปรยออกมาหญิงสาวเห็นว่าพรรคพวกยังคงไม่เข้าใจจึงอธิบายลงลึกรายละเอียดอีกว่า ทุกคนยังไม่เข้าใจอีกหรือไง พวกข้าศึกที่โดนโจมตีโดยลูกธนูที่ซุ่มยิงจากในป่าหมายความว่าการโจมตีเช่นนี้คือการโจมตีแบบกองโจรตามบันทึกเหตุข้าศึกนั้นมีจำนวนมากกว่าทำให้เอาชนะมาได้หลายครั้งหลายคราและคนที่ใช้ยุทธวิธีเช่นนี้หาใช่ใครอื่นคือพระยาตากยศถาตำแหน่งในขณะนั้นกับพระยาพิชัยยิ่งรวมกับสิ่งที่พบได้มาแล้วด้วยไม่ผิดแน่นี่คือฝักดาบน้ำพีที่ล่ำลือกันแต่ว่ามีผ้ายันสีแดงสวมใส่ปลอกอีกที หมายความว่าฝักดาบนี้ ไม่ใช่ฝักดาบที่ตอนพระยาพิชัยรบแต่เป็นในช่วงหลังสอนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นพวกคณะเดินทางได้ฟังถึงกับอึ้งในความรู้ประวัติศาสตร์ของเธออยู่ไม่น้อย ขณะทุกคนกำลังประทับใจกับสิ่งที่พบได้รับมาและสิ่งที่สอนพูดอธิบายจู่ๆหมูก็พูดขึ้นว่า สิ่งที่เราตามหากันก็คือดาบหักของพระยาพิชัยไม่ใช่หรือไง ได้ฝักมาจะเอามาทำอะไรได้ ฝักยาวขนาดนี้แค่เดินถือออกไปพวกเจ้าหน้าที่ก็เห็นโดนยึดแล้วแน่อีกอย่างต่อให้หลบสายตาของพวกเจ้าหน้าที่ไปได้พวกเรายังต้องเดินทางอีกมากยังไงคนก็ต้องเห็นเป็นแน่ ทุกคนได้ยินความคิดเสนอแนะในสิ่งที่หมูกล่าวออกมาไต่ตองแล้วว่ามันก็จริงอย่างที่เขาพูดพบมองฝักดาบที่อยู่ในมือแล้วก็ยกขึ้นมาโดยมืออีกข้างชักมีดหมอของตนมาถือไว้ก่อนจะค่อยๆเอามีดหมอนั้นเสียบเข้ากับฝักดาบท่ามกลางความงุนงงในการกระทำของชายนามว่าพบเหตุเนื่องว่าฝักดาบอันยาวเรียวจะไปเข้ากับมีดหมอลักษณะสั้นกว้างได้อย่างไร ทว่าทันทีที่ปลายแหลมของมีดหมอเสียบเข้ากับรูฝักดาบจู่ๆทั้งมีดหมอและฝักดาบเองก็เรืองแสงส่องสว่างมันจ้าเสียจนแสงกลืนกินภายในตัวอาคารจนสว่างออกไปข้างนอกทำให้เจ้าหน้าที่สองนายผู้เฝ้ายามดูแลสถานที่ถลึงตามองยังตัวอาคารไม่ถึงอึดใจแสงนั้นก็หายไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไฟในตัวอาคารยังคงดับมืดสนิทเจ้าหน้าที่อายุน้อยกว่าก็รีบมาถามกับชายเจ้าหน้าที่อีกคนผู้เป็นสหายของชายชราพรานลงว่า ลูกพี่ เห็นเหมือนกับผมใช่ไหม ทางเจ้าหน้าที่อายุเยอะพยักหน้างึกๆพร้อมกับพูดว่า จะไม่เห็นได้อย่างไรล่ะวะ ข้ายังตาค้างอยู่เนี่ย เอ็งเตรียมตัวให้พร้อมไปกับข้า ทางชายลูกน้องก็พูดขึ้นว่า จะดีเหรอครับ เขาว่ากันว่าในนั้นมีผีไม่ใช่เหรอ เจอกันมานักต่อนักแล้ว สิ้นคำชายเจ้าหน้าที่ที่เป็นลูกน้องชายผู้เป็นหัวหน้าก็พูดขึ้นว่า แล้วเอ็งสมัครมาทำงานตัวตาดูแลความเรียบร้อยไม่ใช่หรือไงวะจะมาตาขาวไม่ยอมเข้าไปมันก็ไม่ได้แล้วนะเว้ย เกิดเป็นขโมยขโจรแล้วก็จะทำยังไง พูดจบก็หาได้มีคำตอบจากชายผู้เป็นลูกน้องชายผู้เป็นหัวหน้าจึงหันกลับมาเพื่อจะต่อว่าลูกน้องต่อแต่ทว่าก็ไร้วี่แววของเขาทางชายผู้เป็นหัวหน้าพยายามจะโงกหัวมองหาลูกน้องของตนแต่ทว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนเดินอ้อมมาทางประตูทางเข้าป้อมเห็นประตูเปิดอยู่ก็พูดขึ้นว่า อะไรวะ พูดกับมันอยู่แมบแมบหนีไปแล้วหรือไงวะ ไวจริงๆ สิ้นคำไม่ถึงอึดใจจู่ๆก็มีเงาบางอย่างผ่านจุดที่ชายเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นหัวหน้ายืนอยู่มันหายไปพร้อมกับร่างของเขาทิ้งไว้แค่ไฟฉายที่ตกอยู่บนพื้นหลังจากนั้นไม่นานชายสวมชุดดำก็โผล่มาพวกเขาเดินเรียงหน้ากระดานโดยมีเอ็มเดินอยู่ตรงกลางเอ็มกวาดสายตามองไปรอบๆก่อนจะพูดกับยัดบอดี้การ์ดคนสนิทว่า เห็นฟ้าไหม เธอรีบลงมาก่อน ยัดส่ายหน้าก่อนจะตอบว่าผมเห็นเธอเร่งรีบมาทางนี้บอกว่าอยากจะเข้าห้องน้ำหันไปคุยกับไอ้สิงห์แป๊บเดียวก็หายไปแล้วครับ ยัดกล่าวด้วยท่าทางเกรงๆเนื่องจากกลัวว่าเอ็มจะดุและมันก็เป็นอย่างที่ยัดคิดแต่ยังปั้นหน้ายักษ์ยังไม่ทันเสร็จฟ้าก็เดินออกมาจากหลังป้อมยามด้วยท่าทางเงอะเงอะงะงะเอ็มก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ฟ้าไปไหนมารู้ไหมว่าเอ็มเป็นห่วงแค่ไหน ทางฟ้ายิ้มก่อนจะพูดออกมาว่าฟ้าหาห้องน้ำน่ะปวดแทบจะกลั้นเอาไว้ไม่ไหว เอ็มได้รับคำตอบก็ไม่ได้สนใจอะไรเดินเข้าไปหาเธอสิงห์ที่เดินตามเอ็มมาติดๆก็ถามกับฟ้าว่าคุณฟ้าครับเห็นเจ้าหน้าที่บ้างหรือไม่ครับ แม้เราจะมีอภิสิทธิ์ก็ตามแต่ทว่าหากพวกเรานั้นไม่รู้ ทว่าหากพวกเขาไม่รู้ก่อนพานจะแจ้งผู้ใหญ่ให้ปวดหัวทำให้รู้กันไปทั่วว่าเรานั้นมาที่นี่ ฟ้าจ้องมองสิงห์ก่อนจะตอบว่า ไม่รู้สิ ฟ้าเข้ามาก็ไม่เจอใครแล้วอย่าไปคิดอะไรมากเลยรีบๆเข้าไปหาของกันเถอะตามที่ท่านผู้นั้นได้สั่งเอาไว้ ว่าแล้วทุกคนก็เดินตรงเข้าไปข้างใน นอกจากสิงห์เขาสะกิดใจในอะไรบางอย่างเขาหยุดยืนครุ่นคิดและมองเข้าไปในป้อมยามแต่ทว่าก็ไม่เห็นอะไรผิดแปลกจนกระทั่งหางตาเหลือบไปเห็นกระบอกไฟฉายที่ตกอยู่บนพื้นทว่าขณะที่สิงห์กำลังจ้องมองกระบอกไฟฉายในหัวนั้นครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่จู่ๆฟ้าก็มายืนอยู่ตรงหน้าสิงห์ไม่รู้ว่าตอนไหนแล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่า มีอะไรหรือเปล่าหรือนายสิงห์พวกเรากำลังรีบอยู่นะ หญิงสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นๆทำให้สิงห์นั้นไม่ทันได้ตั้งตัวตกใจผงะไปชั่วอึดใจก่อนจะรวบรวมสติแล้วก็ตอบว่า เปล่าครับ รีบๆเข้าไปข้างในกันเถอะครับ คุณเอ็มกำลังรอพวกเราอยู่ พูดจบสิงห์ก็รีบจำอ้าวเดินมุ่งตรงไปรวมกับพรรคพวกโดยมีฟ้าเดินตามหลังอยู่ไม่ห่างสิงห์พยายามมองรอบๆตัวแซงว่าตรวจสอบพื้นที่แต่จริงๆแล้วจะแอบมองฟ้าที่เดินตามหลังมาเท่านั้น ใจสิงห์นั้นเริ่มเต้นตึกตักหลังเห็นว่าฟ้าเดินตามมาติดๆดวงตาเธอจ้องเขม็งมาที่ตนหัวใจก็เริ่มเต้นแรงขึ้นแรงขึ้นทุกย่างก้าวที่ฟ้าจะมาถึงตัวกระทั่งฟ้านั้นเดินผ่านสิงห์มุ่งตรงไปหาเอมชายวัยกลางคนยกมือขึ้นมาสัมผัสใบหน้าของตนพบว่าเหงื่อนั้นมันแตกเป็นเม็ดในหัวคิดว่าผู้หญิงบ้าอะไรกันทำให้ตนขนลุกและกลัวได้ถึงขนาดนี้ทำไมต้องมาคอยรับใช้อารักขาคนแบบนี้ คุณเอ็มไม่น่าเลิกกับคุณสอนเลยผู้หญิงที่น่ารักใจดีขนาดนั้นทิ้งได้ลงคอขณะสิงห์เหม่อคิดเรื่องพวกนี้ฟ้าก็หันมาถามกับสิงห์ว่า คิดอะไรอยู่เหรอนายสิงห์ สีหน้าดูเป็นกังวลเชียว อีกครั้งที่ฟ้ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นๆสิงห์ตกใจสติกระเจิงพูดไม่ออกยัดผู้ไม่รู้อิโนอิเนก็พูดตอบแทนสายว่า มันกลัวผีละมั้งคุณฟ้าในอาคารจัดแสดงนั้นมืดสักขนาดนี้ ยัดกล่าวพร้อมกับหัวเราะสิงห์รีบตอบตามนั้นว่าใช่ทางยัดที่หัวเราะอยู่หลังจากได้แซวเพื่อนของตนก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นว่าฟ้านั้นกำลังจ้องมาที่ตนท่าทางเหมือนเธอโกรธอะไรสักอย่างยัดรีบหลบก้มหน้าก้มตาฟ้านั้นก็ละสายตายัดเห็นว่าตนนั้นไม่โดนจ้องแล้วจึงเดินเข้ามาพูดกับสิงห์ว่า เธอโมโหอะไรของเธอวะ ข้าแค่แซวเล่นๆเอง วันนี้เธอแปลกๆทั้งวันเลยว่ะ สิงห์ได้ยินยัดบ่นแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับทำให้ยัดนั้นพูดต่อว่า สงสัยจะเป็นวันนั้นของเดือนละมั้งให้ตายเถอะผู้หญิงเดาใจยากจริงๆ สิงห์ยังคงเงียบเช่นเดิมไม่ปริปากพูดสักคำจากนั้นพวกเอ็มก็มาถึงหน้าประตูทางเข้าพิพิธภัณฑ์พวกเขาไม่รอช้ารีบจ้ำเดินเข้าไปภายในซึ่งทุกอย่างมันก็มืดสนิทไม่มีอะไรผิดแปลกจนเอ็มถึงกับบ่นออกมาว่าเจ้าหน้าที่ทำงานกันหละหลวมชะมัดอู้งานอีกทั้งยังเปิดประตูอ้าซ่าให้ใครก็ได้เข้ามาเดินเตะๆภายในทั้งที่ในนี้มันก็มีวัตถุโบราณของสำคัญไม่ใช่หรือไง สิ้นคำเอ็มไม่ถึงอึดใจชายทหารรับจ้างผู้มากับเอ็มก็พูดขึ้นว่า ไม่ครับ พวกเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ไม่ล็อกห้องนี้แต่มีคนสะเดาะกุญแจแอบเข้ามาต่างหาก ทุกคนได้ยินก็หันจ้องชายทหารรับจ้างผู้พูดเอ็มก็บ่นออกมาทันทีว่า ต้องเป็นฝีมือของไอ้พวกนั้นแน่ ว่าแต่ มันรู้เรื่องพวกนี้ได้อย่างไรกัน ทุกคนตามมา เหมือนจะมีอีกที่หนึ่งพวกมันอาจจะแอบอยู่ที่นั่นก็ได้ และของที่ท่านผู้นั้นให้มาหาอาจจะอยู่ที่เดียวกันพูดจบเอ็มก็เดินออกมาจากตัวอาคารจัดแสดงตรงไปยังสิ่งปลูกสร้างอีกที ซึ่งก็คือที่เก็บดาบน้ำพีจำลองขนาดใหญ่ ทันทีที่เอ็มเข้ามาถึงเขาก็บอกให้ลูกสมุนของตนหาพวกพบและหาเบาะแสอันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตามหาทว่าขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นอยู่กับการกระทำตามคำสั่งของเอ็มด้วยจำนวนคนที่มากและชุลมุนทำให้หนึ่งในชายฉกรรจ์ร่างไปโดนกับฟ้าหญิงสาวเสียการทรงตัวมือไปโดนเข้ากับดาบน้ำพีจำลองเสียงดังฉี่เบาๆเกิดขึ้นฟ้าหลุดปากร้องโอดโอยออกมาทำให้ทุกคนนั้นหันมองฟ้า ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอทว่าหญิงสาวก็พูดว่าไม่เป็นอะไรแค่สะดุดนิดหน่อย ทุกคนจึงทำหน้าที่อันได้รับมอบหมายต่อโดยฟ้ายืนมองปลายนิ้วของตนที่ไปโดนสัมผัสกับดาบน้ำพีจำลองพบว่าผิวหนังพุพองฟ้ารีบกำมือเพื่อไม่ให้ใครเห็นในใจด่าทอไอ้คนแม่งระวังทำให้ตนนั้นต้องบาดเจ็บจากนั้นฟ้าก็เหลือบมองดาบน้ำพีจำลองคิดในหัวว่าแม้จะเป็นของทำเลียนแบบแต่ก็มีแรงศรัทธาของผู้คนมากมายที่เข้ามาเคารพดาบน้ำพีจำลองนี้ประกอบกับต้องผ่านพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างมาแล้วแน่ทำให้เป็นสิ่งที่แสลงกับตน ไม่น่าเข้าใกล้แม้แต่น้อยขณะฟ้ากำลังยืนคิดแสลงกับสิ่งที่สัมผัสอยู่นั้น สิงห์พูดอาสาบอกว่าตนนั้นจะออกไปดูรอบๆนี้ทุกคนไม่พูดอะไรแค่รับรู้ในคำพูดที่สิงห์พูดนอกจากฟ้าที่พูดขึ้นว่า อย่าออกไปไกลนักล่ะแถวนี้มันอันตรายและน่ากลัวแค่รอบๆใกล้ๆนี้ก็พอ สิงห์ขนลุกตั้งหลังจากได้ยินหญิงสาวกล่าวกับตน พร้อมรับคำอย่างเบาเสียงว่าแล้วสิงห์ก็เดินออกไปตัวคนเดียวโดยมีฟ้าพยายามสดับหูฟังเสียงฝีเท้าของสิงห์หากว่าเขาเดินไกลจากบริเวณนี้ฟ้าคิดจะออกไปหาซึ่งขณะที่ฟ้ากำลังครุ่นคิดอยู่นั้น เอ็มก็พูดกับฟ้าว่า ฟ้าทำไมดูสนิทกับไอ้สิงห์จังเอ็มเห็นตั้งแต่ก่อนเข้ามาที่นี่แล้ว หญิงสาวละทิ้งความคิดที่อยู่ในหัวก่อนจะตอบกลับชายหนุ่มผู้ถามว่า เอ็มก็คิดมากเกินไปฟ้านั้นก็เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละก็เพราะไอ้พวกนั้นมันอันตรายไม่ใช่หรือไง เราเสียคนไปไม่ได้ ทุกอย่างมันก็เพื่อเอ็ม ผู้ชายที่ฟ้านั้นรักมากที่สุด เอ็มเมื่อได้ยินเช่นนี้ เขาก็ยิ้มกว้างโดยไม่ได้คิดอะไร ตัดมาทางสิงห์ที่บัดนี้เดินอยู่ข้างนอกเพียงคนเดียว เขาไม่ได้จะมาหาอะไร ตามที่พูดเอาไว้แม้แต่นิด เหตุที่อ้างเช่นนั้น ก็เพราะความอึดอัด บรรยากาศน่ากลัวที่ชวนไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ สิงห์เดินเอ้อระเหย ลอยชายอยู่ใกล้ๆตัวสิ่งปลูกสร้าง พลางดูดบุหรี่ผ่อนคลายความเครียดและความหมกมุ่นที่อยู่ในหัว ซึ่งขณะดูดบุหรี่อย่างสบายอุราอยู่นั้น สิงห์ก็เห็นใครบางคนกำลังวิ่งลับหายไป ถึงขนาดทำให้บุหรี่ที่คาบอยู่หลุดออกจากปากตกลงมาบนพื้น ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาเบาๆว่า คุณสอน ในจังหวะนี้เอง ยัดก็พุ่งมาทางข้างหลังของสิงห์พอดี พร้อมกับเรียกชื่อของสิงห์นั้นเสียงดังทำให้สิงห์ตกใจสะดุ้ง ยัดเห็นว่าตนแกล้งเพื่อนได้สำเร็จ ยื่นหัวเราะชอบใจทว่าสิงห์นั้นกลับไม่พูดอะไรทำให้ยัดเห็นถึงความแปลก ซึ่งตามปกติแล้ว สิงห์นั้นมันจะด่ากลับ ยัดจึงถามออกมาว่า ไอ้สิงห์ มีอะไรหรือเปล่าวะ ดูเอ็งเหม่อเม่อหรือเอ็งเห็นอะไรแปลกๆ สิงห์จึงหันมาตอบยัดว่า เปล่า ข้าก็แค่ สิงห์ยังไม่ทันได้ตอบ ยัดก็พูดว่าอึดอัดใช่ไหมล่ะ เรื่องของคุณฟ้า ยังกล่าวไม่ทันจบ สิงห์ก็รีบพุ่งเอามือมาอุดปากยัดทันที โดยทำหน้าเคร่งขรึม มองซ้าย มองขวา แล้วก็พูดว่า เออ ตามนั้น ไม่ต้องพูด เองก็รู้ว่าหูดีแค่ไหน ได้ยินเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องเอา ยัดจึงรีบสงบปากสงบคำ ก่อนจะพูดจ้อต่อว่า เออ ไอ้สิงห์ เอ็งรู้หรือเปล่าวะ ว่าคนที่ชื่อวิริยะนั้นคือใคร ข้าได้ยินแว่วๆในรถ หลังจากคุณเอ็มกับคุณฟ้า คุยโทรศัพท์เสร็จ ก็มุ่งตรงมาที่นี่ เหมือนกับร้อนรน สิงห์รีบตอบทันทีว่า ข้าจะไปรู้ได้อย่างไรหรอวะ อีกอย่างนะ ข้าขอเตือนเองเอาไว้เลย เราแค่ทำงานในส่วนของเรา ทำหน้าที่อันได้รับมอบหมายเป็นพอ ไม่ต้องรู้เยอะรู้มาก โดยเฉพาะเรื่องของเจ้านาย ทำงานรับเงินจบ มันจะไม่ดีเอา หากรู้เยอะเกินไป โดยเฉพาะคนช่างจ้ออย่างเอง ยัดสวนกลับทันทีว่า อะไรวะ เอ็งรู้อะไรมาอีกใช่ไหม สิงห์ก็ไม่ได้ตอบ อีกทั้งยังเดินผ่านตัวยัด แล้วก็พูดว่า ก็ข้าบอกแล้วไง อย่าเซ้าซี้ รีบๆกลับไปทำงาน หุบปากบ้างก็ดี ไม่เช่นนั้น ปากของเอ็งจะพาซวยในสักวัน ยัดที่โดนสิงห์ดุ เดินตามด้วยท่าทางจ่อยๆ บ่นเบาๆกับตัวเองว่า อะไรวะ แค่นี้ทำไมต้องดุด้วย ตัดไปทางพวกของภพที่ตอนนี้ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ได้สำเร็จ คลาดกับพวกเอ็มเพียงนิดเดียวเท่านั้น ลุงศรีถึงกับพูดขึ้นว่า ไอ้พวกบ้านั่น มันรู้ได้อย่างไรว่าพวกเราอยู่ที่นี่ มันจะเกินไปแล้วนะเว้ย ดีนะที่ไอ้ภพเตือนเราก่อน ไม่เช่นนั้นละก็ได้ตายกันหมดนี้แน่ ภพจึงพูดขึ้นว่า ก็เพราะฝักดาบนี่แหละสุดท้ายคำลือที่ตาคนนั้นได้พูดมันก็เป็นความจริง แต่เมื่อกี้ก็เกือบไปเหมือนกันนะดีที่มันไม่เห็นเรา สอนได้ยินก็แย้งคำพูดของภพทันทีว่า สอนว่าไม่ใช่เขาไม่เห็นนะ สอนว่าเขาเห็นเพราะสอนกับเขาสบตากันนิดนึง ลุงคมจึงถามขึ้นว่าแล้วทำไมมันไม่แหกปากร้องตะโกนเรียกพรรคพวกของมันล่ะ พี่ใหญ่จึงตอบแทนหญิงสาวว่า มันก็อาจจะมีแผนอื่น เอาเป็นว่าตอนนี้กลับไปบ้านของตาพานโลงคนนั้นก่อนก็แล้วกัน อย่างน้อยก็ให้แกได้เห็นสิ่งที่แกพูดถึงมาตลอดชีวิตว่ามีอยู่จริงคนแก่ชอบของขลังแบบนั้นคงจะมีความสุขไม่น้อย สิ้นคำหมูก็พูดขึ้นว่าอ่อนโยนเหมือนกันนะเราเนี่ย คิดถึงความรู้สึกของคนแก่ด้วยทั้งที่ภายนอกยังกับนักเลงแน่ พี่ใหญ่ก็เหลือบหันมองหมูพร้อมกับพูดว่าทะลึ่งละทะลึ่งละ ทำให้หมูนั้นเงียบหยุดแซวพี่ใหญ่ระหว่างนั้นทางลุงศรีก็พูดขึ้นว่า แล้วจะกลับไปกันยังไงล่ะเนี่ยดึกดึกดื่นดื่นไม่มีรถประจำทางด้วย ลุงคมจึงตอบลุงศรีว่า ไม่มีทางอื่นนอกจากเดินไปละนะเอาเถอะดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้ก็คงไม่มีใครสงสัยอีกอย่างไอ้พวกนั้นก็คงวุ่นอยู่กับการตามหาพวกเราไปสักพักหากว่าไอ้ชายคนที่สอนเห็นมันไม่คาบข่าวไปบอกแล้วนะ ทุกคนเห็นด้วยกับลุงคมเนื่องจากว่าไม่มีทางเลือกมากนักซึ่งระหว่างเดินจ้ำก็พูดถามเกี่ยวกับดาบหักของพระยาพิชัยและฝักดาบที่แปลงเป็นฝักมีดหมอเข้ากันได้พอดีพอดีโดยคำถามนี้สุทินเป็นคนพูดถามและดูเหมือนว่าคนอื่นๆก็อยากรู้ไม่ต่างจากสุทินพบชายหนุ่มทำท่าครุ่นคิดก่อนจะอธิบายว่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ความรู้สึกเมื่อเจอกับเหล่าวีรชนราวกับว่าพวกเขาสื่อสารเข้ามาในจิตบอกให้ผมนั้นเสียบมีดหมอเข้าไปในฝักส่วนเรื่องดาบน้ำพีที่พวกเราตามหาผมว่าไม่มีใครได้ครอบครองมันเป็นแน่เพราะดาบเล่มนั้นยังคงอยู่ที่ท่านไม่เคยจากไปไหนดั่งส่วนหนึ่งของชีวิตและจิตวิญญาณความกล้าหาญอันไม่เสื่อมคลาย ทุกคนได้ฟังคำตอบแม้มันจะไม่ชัดแจ้งนักแต่ก็พอจะเข้าใจหลังจากนั้นสอนก็พูดขึ้นว่า พบสมควรที่จะได้รับแล้วล่ะฝักดาบของท่านเด็กผมแกะคนนั้นเป็นบททดสอบอันแสดงถึงความกล้าหาญเสียสละเมตตาดังนิสัยที่ท่านมีตอนยังมีชีวิตทุกคนเห็นด้วยกับคำพูดของสอนแล้วทุกคนก็มาถึงตอกซอกซอยทางเข้าบ้านของชายชราพานโลงทุกคนนั้นยิ้มร่าด้วยความสบายใจที่รอดพ้นจากอันตรายและได้ของที่ตามหาติดมือมาด้วยบทสนทนาถูกพูดคุยกันในหมู่คณะจนเดินมาถึงบ้านของชายชราพบไม่รอช้าที่จะเรียกชายชราทว่าก็ไม่มีเสียงขานรับทำให้หมูพูดขึ้นว่า ไม่ต้องตกใจนักหรอกตาแก่คนนั้นคงจะเมาหลับไปแล้วล่ะเพราะตอนที่ข้าออกมากับพวกเองแกก็เล่นยกกระดกเหล้าขาวจนเกือบจะหมดขวดนอนสลบหงายหลังล้มตึง เมื่อทุกคนได้ฟังลุงคมก็พูดขึ้นว่า งั้นผมถือวิสาสะเข้าไปเลยนะลุง ว่าแล้วทุกคนก็เข้าไปข้างในเห็นชายชรานอนแน่นิ่งอยู่ในท่วงท่าเดิมต่างพากันส่ายหัวในชายชราขี้เมาคนนี้ พบเดินเข้าไปหาชายชราแล้วก็พูดกับแกว่าตารู้ไหมผมได้อะไรมามันมีจริงๆนะเรื่องเล่าของตาน่ะตาดูนี่สิ พบกล่าวพร้อมกับยกมีดหมออันอยู่ในฝักให้ชายชราได้ดูทว่าชายชราแน่นิ่งไม่ไหวติงทำให้พบยื่นมือไปสัมผัสกับตัวแกหวังจะปลุกทว่าทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสแขนชายหนุ่มนั้นตกใจชักมือกลับ ลุงคมก็รีบถามว่ามีอะไรพบหันมาตอบพรรคพวกด้วยดวงตาอันเบิกโพรงว่า แกตัวเย็นเฉียบเลย สิ้นคำลุงคมก็รีบเข้ามาตรวจเช็คร่างกายก่อนจะพูดกับทุกคนว่าแกเสียแล้ว ทุกคนได้ยินก็ตกใจแล้วลุงคมก็พูดต่ออีกว่า แกน่าจะไหลตายตามประสบการณ์การเป็นสัปเหร่อของข้าเอาล่ะครับฝักดาบที่พบได้มามีฤทธิ์เดชอย่างไรกันแน่และวิริยะที่ยัดกล่าวถึงหมายความว่าอย่างไรโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบภาค 2หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่